พีทกับมังกรมหัศจรรย์ ผมว่าน่าจะเป็นพีทกับหมาบินได้มากกว่า <laughs> สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆคอเป็นหนังกับผมก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Pete's Dragon พีทกับมังกรมหัศจรรย์เป็นภาพยนตร์ที่ทางวอลต์ดิสนีย์จับมา reboot ใหม่จากหนัง musical ในปี 1977 นะครับสำหรับภาพยนตร์หนังเรื่องนี้ซึ่งสำหรับเวอร์ชันละครเวทีนั้นผมไม่เคยมีโอกาสได้รับชมเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหนนะฮะแต่พอมาเห็นแบบว่าภาพยนตร์หนังเรื่องนี้เข้าโรงแล้วดูตัวอย่างอะไรเนี้ยมันก็น่าดูอยู่นะครับสำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยพอจะดึงดูดให้คนดูเข้าไปได้บ้างนะฮะก็จัดไปเลยเนื้อเรื่องย่อของ Pete's Dragon เรื่องราวการผจญภัยของพีทเด็กชายวัย 6 ปีที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เล็กและใช้ชีวิตอยู่ในป่าเพียงลำพังร่วมกับเอเลียตเพื่อนต่างสายพันธุ์ที่มนุษย์หลายคนไม่เชื่อว่าเขามีอยู่จริงนั่นก็คือมังกรนั่นเองนะครับจนเมื่อเรื่องราวการอยู่รอดอย่างปาฏิหาริย์ของเด็กชายเลื่องลือไปถึงเกรซเจ้าหน้าที่ป่าไม้หญิงตลอดจนได้รับความสนใจจากพ่อของเธอซึ่งเชื่อเรื่องการมีอยู่จริงของเจ้ามังกรในตำนานการสืบหาเจ้าหนูพร้อมกับเรื่องราวของมังกรจึงเริ่มต้นขึ้นนะฮะเนื้อเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ก็เป็นเช่นนี้นั่นเองนะครับผมมาถึงความรู้สึกหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าผมชอบนะก็ดูจบแล้วเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่นกับบรรยากาศในเรื่องมากๆนะไม่ว่าจะเป็นธีมของเรื่องที่ดูแล้วโคตรจะคลาสสิก location สถานที่ต่างๆเพลงประกอบในเรื่องที่เป็นแนวคันทรีเนี่ยมันดูอินไปกับบรรยากาศท้องทุ่งในเรื่องแปลกๆนะครับคือแบบแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหคลาสสิกย้อนยุคจริงๆแม้ตัวเรื่องเนี่ยเท่าที่ดูจะไม่ค่อยมีฉากหวือหวาหรือความอลังการมากมายนักนะครับแต่ก็ถูกทดแทนด้วยบทที่ดูแล้วเรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนทำให้ผมเนี่ยดูแล้วมันเพลินกับเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นยันจบเลยคือบทอะทำได้ดีมากๆนะครับแบบดูแล้วไหลลื่นอะก็ถ้าให้คิดจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมผมถึงชอบหนังเรื่องนี้นะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วหนังมันก็โคตรธรรมดาเลยครับดูแล้วมันมีแค่มังกรนะที่ดูแบบเป็นน่าจะเป็นตัวชูโรงในเรื่องส่วนอื่นๆนอกนั้นก็ดูจะธรรมดาเหมือนเป็นหนังเกรดบีที่เล่าเรื่องแบบ บ้านนอกบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาธรรมดาแต่ดันชอบซะอย่างนั้นก็แปลกอยู่เหมือนกันนะฮะที่ชอบนะฮะในเรื่องนักแสดงของหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าโอ้โหดาราคุณภาพมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไบร์ทดัลลัสฮาวเวิร์ดรับบทเป็นเกรซนางเอกของเราคาร์ลเฮอร์แบนรับบทเป็นเออร์วินโรเบิร์ตเรดฟอร์ดรับบทเป็นพ่อของนางเอกเวสเบลลี่รับบทเป็นแจ็คโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยดังๆทั้งนั้นนะครับที่วอลต์ดิสนีย์จับมาในเรื่องนี้ดูจากรายชื่อนักแสดงเนี่ยไม่น่าจะเกลี่ยบทกันได้ดีนะครับเพราะว่าแบบโอ้โหหลายๆคนมาแสดงแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหบทเกลี่ยได้ดีมากๆนะฮะไม่เป็นการเปลืองนักแสดงเลยครับที่จ้างมาเนี่ยดูจะเด็ดๆแล้วเท่ากันไปหมดนะครับแล้วก็แสดงได้ดีทุกคนนะฮะก็แบบตามสไตล์ตามมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะฮะแต่ในเรื่องของเจ้ามังกรเนี่ยในเรื่องของ CG เจ้ามังกรเนี่ยผมบอกตอนต้น intro ว่าผมว่ามันเหมือนแบบเหมือนหมาไปหน่อยอะดูแล้วมันไม่ค่อยเหมือนมังกรสักเท่าไหร่นะครับสำหรับมังกรในเรื่องนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจออกแบบให้ดูแบบน่ารักเฉมๆแบบบื้อๆแบบนี้หรือเปล่านะครับเหมือนหมาผสมกากอยไอ้เหี้ยถ้าดีไซน์ให้ออกมาเหมือนมังกรกว่านี้ก็ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้นะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการออกแบบที่ดูแล้วมันไม่ค่อยจะเหมือนมังกรสักเท่าไหร่นะครับผมว่าผิดพลาดว่ะมังกรตัวเนี้ยแถม CG เนี่ยผมว่างานไม่ค่อยจะเนียบนะบางฉากเนี่ยดูแล้วแบบ CG มันแบบไม่ค่อยเนียนกับคนหรือว่าสถานที่อะไรอย่างเงี้ยงานไม่เนียบอะคือเหมือนรีบทำหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะก็ขอสรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับพูดสั้นมากนะครับก็ขอบอกเลยว่ามันเป็นหนัง Family ที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ก็ดูแล้วเป็นหนังสไตล์ดิสนีย์นะครับก็ยังดีกว่าเรื่องไอ้เนี่ย BGF ไอ้ยักษ์ใหญ่อะไรน่ะผมว่าเรื่องนี้ยังดีกว่านะฮะดูจบแล้วเนี่ยรู้สึกอบอุ่นหัวใจแบบประทับใจอ่ะคือมันดูแล้วมันแบบเป็นหนังที่แบบเรียบง่ายแต่ดูแล้วมันประทับใจเกี่ยวกับเจ้าพีทและมังกรอ่ะคือแบบบทเขาทำให้เราเนี่ยอินไปกับตัวละคร2ตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับความรักระหว่างเด็กกับมังกรอะไรประมาณนั้นนะฮะก็มีหลายๆฉากหลายๆซีนที่ทำให้ผมเนี่ยขนลุกได้เหมือนกันนะครับสำหรับความรักของทั้งสองคนนี้นะฮะเรื่องนี้นะครับให้ไปเลยแล้วกันนะครับ 8.5 เต็ม 10 นะฮะผมชอบนะฮะสำหรับมังกร Pete's Dragon มาสู่ช่วง spoil เอามันนะฮะช่วงนี้มี spoil นะฮะพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะใครยังไม่ดูหนังเนี่ยไม่ควรฟังต่อเด้อจุดบอดของหนังที่ผมเห็นได้เลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับตอนเด็กรถคว่ำก่อนไปอยู่กับมังกร6ปีเนี่ยตอนนั้นน่ะเด็กเนี่ยจำความได้แล้วนะครับว่าเป็นใครแล้วแบบอายุประมาณ 3-4 ขวบแต่ว่าเขาพูดรู้เรื่องแบบจำความได้แล้วอ่ะแต่พอหลังจากที่อยู่กับมังกรแล้วแบบไปเจอเกสเนี่ยแล้วมาอยู่บ้านเกสเนี่ยเด็กคนนี้กลับไม่เคยแปรงฟันไม่เคยเจอโซฟาไม่เคยเจออะไรต่างๆในบ้านของนางเอกซะอย่างนั้นนะฮะทั้งๆที่แบบว่าตอนเด็กเขาก็มีครอบครัวและเขาก็มีบ้านมีช่องอยู่น่าจะเคยผ่านการแปรงฟันมาแล้วนะฮะสำหรับ4ขวบน่าจะรู้เรื่องแล้วแหละแต่ดันลืมซะอย่างนั้นนะฮะทำอย่างกับตัวเองเหมือนอยู่ในป่ามาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยนี่คือจุดบอดของหนังที่ผมเห็นได้ชัดเลยและแบบขัดใจมากๆอันนี้ใครเห็นด้วยกับผมบ้างนะฮะฉากพ่นไฟบนสะพานลอยของมังกรนะครับโหเป็นอะไรที่ ผมขนลุกมากๆนะครับสำหรับมังกรเอเลียนเนี่ยในใจก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าเจ้ามังกรตัวนี้มันจะพ่นไฟได้ไหมครับสรุปแล้วพ่นออกมานี่ทำผมขนลุกเลยโอ้โหไฟเพลิงนะฮะขนลุกสาดอีกฉากนึงครับที่ผมซึ้งมากคือแบบฉากที่มังกรเนี่ยอยากจะให้พระเอกไปด้วยกันนะฮะแล้วมังกรเนี่ยพยายามหายตัวนะครับบอกว่าอยู่ที่นี่ได้นะครับแล้วก็แบบใครมาเจอก็หายตัวนะฮะแต่พระเอกพูดขึ้นมาบอกว่ากูหายตัวไม่ได้นะเฮ้ยอะไรประมาณนั้นนะฮะโอ้โหผมซึ้งเลยมังกรอยากให้เด็กอยู่ด้วยอะ ซึ้งกว่าผมก็คิดอยู่ในเรื่องเหมือนกันนะครับว่าเจ้ามังกรเอเลี่ยนเนี่ยทำไมอยู่ตัวเดียวในเรื่องนะครับไม่มีตัวอื่นเลยนะฮะตอนจบเห็นแล้วนะครับโอ้โหไปรวมฝูงกับมังกรตัวอื่นยังมีอีกเยอะนะฮะก็จบโดยสมบูรณ์แบบเลยนะครับโอ้โหประทับใจเหลือเกินนะฮะก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังเรื่อง Pete's Dragon นะฮะชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทาง channel YouTube ของผมกดไลค์กดคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้นะฮะกดคอมเมนต์กดให้คะแนนอะไรกันขำๆได้นะฮะไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ แบบท่าทางมันเหมือนหมาเนาะ